สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้จะมาต่อว่าไอ้พวกเปรตสัมภเวสีเลวได้ใจจริงๆ เลวเรื่องอะไร ติดต่อเข้ามา หานายกเทศบาล โทรมาต่อว่านายกเทศบาลว่าทำไมต้องให้คนพวกนี้ยืมเต็นท์ มีคนฝั่งนู้นน่ะโทรเข้ามาหานายกเทศบาล นายกเขาตอบว่ามันจะเป็นอะไรไป เขาไม่ได้เอาเต็นท์ไปขาย เขาน่ะเอาเต็นท์ไปใช้งาน เขาเป็นลูกบ้านผม นี่ครับนายกเทศบาลต้องขอบคุณท่านนายกนะครับ เอาเลย เอาให้เต็มที่ มีเท่าไหร่ เอาให้หมด ดูจิตใจของคน ขนาดเต็นท์น่ะพวกมึง ยังไม่วายที่จะไม่เล่นเลย นี่คือน้ำใจของนายก ขอบคุณแทนชาวบ้านที่ได้ผู้นำแบบท่านนายก ท่านตอบกลับไปว่าเขาเป็นลูกบ้านผม เขาเอาเต็นท์ไปกางในงาน เขาไม่ได้เอาเต็นท์ไปขาย ขอบคุณมากๆเลยครับ ท่านนายกเทศบาลที่มีน้ำใจเป็นกลาง แต่มีพวกสายป่วน พวกที่ไม่หวังดี โทรไปรบกวนท่าน ผมเพิ่งทราบข่าว พวกคุณมีจิตใจที่ต่ำมากๆ จิตใจที่เกินคน นี่งานบุญนะครับ พวกคุณน่ะยังกล้าขนาดนี้ งานบวงสรวงจิตใจพวกคุณน่ะแย่มาก ผมน่ะบอกไว้ให้ คิดได้ยังไง พวกเราน่ะวิ่งหาเต็นท์กัน ขอบคุณท่านนายกเทศบาลที่มีใจเป็นกลาง เห็นใจพวกเราเป็นผู้นำที่สุดยอดมากๆ ขอชื่นชมท่านนายกเทศบาล และผู้นำชุมชนทุกฝ่ายที่ให้ความร่วมมือกับพวกเราในการจัดหาเต็นท์ในวันนี้ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ปกรณ์ภักดีธรรม ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ป้าบอกนักร้องไปร้องวัฒนธรรม จะขอเข้าพื้นที่จริงเหรอ ถ้าร้องวัฒนธรรมต้องมีหนังสือ แต่ถ้าเขาขอความร่วมมือในการขอเข้าพื้นที่ทางวัฒนธรรม หรือตัวเขา ทางตัวเขาจะขอเข้ามาทำไม ถ้าเขามานี่น่ะ หนาเลยนะ เขามาเพื่อ เราน่ะโห จะบอกว่าเราน่ะมารยาทไม่ดีอีก จะมาทำไม กวนประสาทมากนะ เขาโทรมาหาป้า วัฒนธรรมน่ะขอเข้า หรือว่าทนายดาวอังคารขอเข้า โดยที่ไปร้องที่วัฒนธรรม ถ้าผมมองตอนนี้ อากัปกิริยาที่คนมองเขาเนี่ย คือเขาเหมือนเป็นนักรบ พร้อมพุ่งชน ก็เลยมองดูเหมือนริปโป้หรือเปล่า ริปโป้เนี่ย การรบนี่เก่งกาจ คำพูดฟาดฟันดูเจ๋ง แต่สุดท้ายมักจะตกม้าตาย คืออย่างนี้ผมไปฟังในส่วนของทนายดาวอังคารมา เขาบอกว่าปีนี้ทุกท่านคอยดู ปีนี้ผมมีการวางแผนอย่างดี ผมจะไม่ทำเหมือนปีเมื่อก่อน ปีก่อนประสบการณ์มันบอกเล่าว่าเวลาพูดอะไรมันจะมีพวกบริวารสมุนลิ่วล้อของคนอื่นมาแอบฟังแล้วเอาไปคุยกันวางแผนแก้ไขทำให้เราน่ะจะไปตรงนี้สะดุด ปีนี้ผมจะทำแบบเงียบๆเราจะไม่คุยกันเราจะคุยกันแค่หลังบ้าน ในหน้าช่องน่ะอาจจะมีแค่เกริ่นให้ทราบหลังวันที่9มีเซอร์ไพรส์โดนแน่ๆจัดการเด็ดๆปีนี้น่ะผม จะทำตัวให้เหมือนเล่าปี่เป็นคนที่มีความอ่อนน้อมความสุภาพ 2. ผม จะเป็นแบบสุมาอี้คนที่มีปฏิภาณไหวพริบสุขุม แล้วก็ จะลับกระบี่ ลับดาบเตรียมฟาดฟัน โดนแน่ๆไม่รอดใจฟูเลยนะถ้าใครเป็น FC แต่บางคนน่ะที่เขาคิดได้เก็บเรื่องเก่าไม่สำเร็จความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้จะออกมาพูดหลายๆประเด็นอยากให้ FC เข้าใจ องค์ปู่จากที่แจ้งไปตอนนี้ก็มีเมื่อวานนี้ ท่านนายกมาเยี่ยมเจ้าหน้าที่ก็มาเยี่ยมทุ่งนาของลุงพล ผมเชื่อว่ามีใครบางคนหน้าแตกไป แต่ว่าเขาน่ะก็หลุดพูดมาคำหนึ่งนะ ว่า ทำอะไร ให้ถูกต้องนะ ถ้าไม่ถูกต้องเจอผมแน่แค่นี้ ก็ยืนยันแล้วว่าที่ผ่านมาทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรลุงพลป้าแตนไม่ได้ เพราะว่าลุงกับป้าน่ะทำถูกต้อง หลายๆอย่างที่เขาร้องเรียน FC สบายใจได้อีกไม่นานเราก็จะเข้าพิธีบวงสรวงแล้ว อดใจรออีก6วันก็จะถึงเส้นชัยแล้วช่วยกันภาวนาไปด้วยกันขอให้องค์ปู่ของเรานั้น ผ่านลุล่วงฉลุยไปด้วยดี คนที่มันคิดไม่ดีคนที่มันคิดร้าย ก็ต้องแพ้ภัยตัวเองไปแน่นอน คนที่คิดดีองค์ปู่ก็จะให้โชค ขอสวนกลับยานนิดหนึ่งด้วย หลังวันที่9เจอกันยาวๆยานพูดมาว่า ถ้าเอาถุงยางไม่ครอบ ความหมายของมึงน่ะกำลังลบหลู่ พญานาคของชาวอีสาน ที่เขานับถือกันมาตั้งแต่โบราณ ยานกำลังลบหลู่ดูหมิ่นพญานาคของคนอีสาน ที่ชาวอีสานเขานับถือกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นตายาย ยานน่ะพูดไม่ให้เกียรติองค์ปู่ปริจิตร องค์ปู่ปริจิตรคือพญานาค ยานดาวอังคารรู้สึกว่าจะเลอะเทอะพูดเหมือนคนเป็นโรคประสาทเหมือนคนที่มีปมเป็นโรคจิตเที่ยวว่าคนนู้นคนนี้บูลลี่ โดยที่ยานน่ะไม่เคยดูตัวเองเลยขอตอบกลับยานหน่อยความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ มันจะมีแต่คนที่เผยตัวคนที่เขาไม่เผยตัวยังมีอีกเยอะสาเหตุที่ไม่เผยตัวก็อาจจะมีผลกระทบ ทางการงานมีผลกระทบทางครอบครัวมีผลกระทบทางธุรกิจเพราะว่าไอ้พวกฝั่งโน้นน่ะมันชอบเล่นนอกกติกา พอมันรู้แล้วเนี่ย มันออกมาโจมตีออกมาใส่ร้ายออกมากล่าวหาดังนั้นคนที่เขาไม่อยากเปิดเผยตัว คนที่ให้ความช่วยเหลือแล้วไม่อยากเปิดเผยตัวตน ไม่อยากให้ผลกระทบไปถึงครอบครัวหรือการงานเจ้าปู่บอกแล้วไงว่า ไม่มีใครทำอะไรได้แล้วคนที่จะทำร้ายตัวลุงพลกับป้าแตนเองคือตัวลุงกับป้าเอง น่าจะเป็นตัวลุงกับป้าเองแต่คนเราน่ะไม่มีใครทำร้ายตัวเองหรอก ทุกคนน่ะรักตัวเองเสมอ ดังนั้นที่เจ้าปู่พูดน่ะบอกว่าคนที่จะทำร้ายตัวลุงพลกับป้าแตน ได้น่ะไม่มีใครละ น่าจะเป็นตัวลุงพลกับป้าแตนเองถ้าเกิดขึ้นน่ะมันจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็คือ ตัวตนของเขาเองทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าไม่มีใครทำร้ายตัวเองทุกคนรักตัวเอง แทบจะเป็นไปไม่ได้เหมือนกับการพูดให้ข้อคิดให้สติด้วยเพราะว่าเส้นทางของความโด่งดัง คือยิ่งขึ้นสูงเท่าไหร่มันก็ยิ่งวางตัวลำบากดังนั้นเนี่ยเห็นมาเยอะ หลงบางสิ่งบางอย่างอาจจะหลงผิดไปชั่ววูบ หลงผิดในที่นี้ก็คือเหมือนเจ้าปู่เคยหลงตัวว่าเป็นพ่อสีสังวานทำให้คนรอบข้างหมั่นไส้เพราะฉะนั้นน่ะเรา น่ารักยังไงเราก็ควรจะน่ารักอย่างนั้น เราเคยเป็นแบบไหนก็ควรจะเป็นแบบนั้น คนเขาเคยรักเราแบบนี้น่ะเราก็เป็นตัวเราในแบบนี้ให้เขารักต่อไปความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้พูดไว้ดังนี้ครับ ข้อมูลจากคุณจันหอม FC ลุงพลมีความสนิทสนมกับลุงพลป้าแตนมากได้ติดต่อมาหาทนายทนายก็เลยติดต่อกลับไป จริงๆทนายกับคุณจันหอมรู้จักกันใน YouTube กันมานานพอสมควร รู้ว่านิสัยคุณจันหอมเป็นสุภาพสตรีที่เรียบร้อยน่ารักพูดจาดีเป็นผู้ใหญ่คุณจันหอมมาบอกทนายว่าโดนปลอม YouTube ที่ปลอมนั้นได้ด่าคุณรัชนีทนายก็ตกใจว่าคุณรัชนีไหนตอนหลังมารู้ว่าเป็นคุณรัชนี คุณภรรยาของคุณอ๋อซึ่ง หลังสุดไม่นานมานี้ คุณอ๋อคุณรัชนีไปร่วมงานเปิดตัวกับอีกกลุ่มหนึ่งที่ไปเล่นดนตรีอะไรกัน อันนั้นน่ะก็เป็นสิทธิของทั้งคู่ที่จะไปร่วมกิจกรรมกับฝ่ายโน้น เพราะเขาเชิญ แต่การไปร่วมงานคือการไปร่วมงาน ก็ไม่มีอะไรมากในสายตาของทนาย เพราะว่าสมัยก่อน คุณอ๋อคุณรัชนี สนิทกับลุงพลป้าแตน แล้วก็ถอยห่างออกไปสักระยะหนึ่ง แล้วอยู่ๆก็ไปร่วมงานกับอีกฝ่ายหนึ่ง เกิดดราม่า ว่าจะเปลี่ยนข้าง แต่จริงๆการไปร่วมงานก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนข้าง เพราะว่าบางครั้งเขาเชิญมาแบบรู้จักกันมาก่อน อย่างทนายสมมุตินะ ถ้าเกิดทนายรู้จักเขามาก่อน และเขาเชิญไปร่วมงานทนายก็จะให้เกียรติเขา เมื่อเขาให้เกียรติเราในสายตาของทนายไม่ได้เป็นเรื่องร้าย แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นและทนายอ่านเกมเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณจันหอม คุณจันหอมมาบอกว่าถูกปลอม YouTube แล้วไปด่าคุณรัชนี คุณจันหอมพยายามอธิบายให้คุณรัชนีทราบว่า เป็น YouTube ปลอม ซึ่งคุณรัชนีก็กดโกรธอยู่ ก็บอกว่าไม่รู้ล่ะ เดี๋ยวไปว่ากัน แล้วไปแจ้งความแล้ว ยูทูบเบอร์สายคุณรัชนีก็พูดเหมือนกระแทกมาว่า เหมือนทำนองว่าคุณจันหอมน่ะไปแก้ตัวกับตำรวจเถอะ คุณจันหอมพยายามอธิบายว่าเป็นยูทูบเบอร์ปลอมจริงๆ หลังจากที่วางหูคุณจันหอมแล้วน่ะ คุณจันหอมก็ส่งที่แอป มาให้ทนายดู ทนายก็พิจารณาดูก็เห็นชัดเจนอย่างที่คุณจันหอมพูด คือเอาชื่อมาใส่ โดยด่าคุณรัชนีเสียหาย ไปดูหมิ่น จากข้อมูลสันนิษฐานเบื้องต้น 99% เป็นการปลอมช่องอย่างแน่นอน